สวัสดีครับ ผมอยู่วัดงิ้วรายครับ เยื้องๆ ห้วยเกตุ สะพานหิน จังหวัดพิจิตร ก็เย็นสบายดีครับ ก็วันนี้งานศพ ก็ใส่ชุดสีแดงเลย แล้วก็เนี่ย จบรู้จักกันครับ จบรู้จักกัน แล้วก็วันนี้อากาศร้อนเนาะ ร้อนเป็นพิเศษ ร้อนมากมาย ร้อนจัง แล้วก็ผมนะ เมื่อก่อนผมอยู่กรุงเทพฯ ครับ เดี๋ยวไปที่บ้านแม่ครับ ที่เขา แม่ผมเสียไปแล้ว อยากทำบุญให้แม่ ผมไม่มีตังค์ปัจจัยครับ แต่ผมมีแรงบอกเพื่อนๆ พี่ๆ ให้ทำซื้อโต๊ะเก้าอี้ เดี๋ยวบอก แล้วก็เนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะ ก็ผมไม่ดีอะไรมากนะ แต่ผมจากใจอะ ผมก็ยังไงอะ ก็ดีคนหนึ่งอะ ก็เนี่ย ก็กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ด้วยนะ ผมอยู่ในวัด เดี๋ยวไปแล้ว กิ้วกิ้ว สวัสดีครับ